สวัสดีครับ นี่ ไปครับไปเบิ่งพรีเซนเตอร์เขาครับ เขาขอร้องมาครับพรีเซนเตอร์เขาขอร้องมาครับ ในแบบกิตติมศักดิ์ครับ ส่งเขาประกวดโดย บ้านหนองกรุงเปาครับ แห่งศรีธาตุ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ หาครับหาครับพี่น้อง
นี่ครับอันนี้เขาติดตาไหมครับ ติดตาของปีที่แล้วครับใหญ่แล้ว อันนี้ก็ แต่งออกครับ แต่งแหนงหน่อยๆออกครับ หรืออีก อย่างหนึ่งก็คือกระชากเครือครับ กระชากเครือองุ่นครับ คู่กันครับ
เอาประจักษ์แล้วเนาะ
บ่าวประจักษ์เด้โอ้คนในเมืองตัวนี้
แล้วในเมืองดีนอกเมือง
โอ้ย
คนประจักษ์เนาะมันประจักษ์มันน้องประจักษ์
คนในเมืองคนในเมืองเอา
เมืองอยู่
นอกเมืองอยู่ติแสดงว่าบ้านนอกอยู่ครับ
บ้านนอกแล้วเนาะ เคยเห็นบ่ลูกโคกบ่ยานตีน หาพ่อว่าลูกโคกบ่ยานตีน นี่แหละลูกโคกบ่ยานตีน
นี่ครับ แต่งแหนงออกครับ
คิดแล้วนะ
พรีเซนเตอร์เฮากับบ่าวน้องกรุงเปาครับ
ไทยบ้านนอกกัน น้องกรุงบ่พ่อยังมีเป่า
แถวศรีธาตุเขาว่าถนน บ่มีแบ่งเลนครับบ่มีเส้นแบ่งเลนครับ
อยากหลาย ทางข้างกับปลาเล็บแมวครับ อยากหลายทางข้างปลาเล็บแมวครับ
จากบ้านนอกบ่บ้านนอกครับ
อยากหลายทางข้าง
เส้นเหลืองเส้นเหลืองแบ่งเขตแบ่งเลนบ่มีครับ ที่ผมเว้าอยู่นี่ก็คือผมเคยไปมาแล้วครับ แถวศรีธาตุครับบ่มีครับ <laughs> ลาดยางอยู่ครับแต่บ่มีแบ่งเส้นครับแต่ว่าก็ หลายปีแล้วดอกครับ
มือกับคือเก่าแล้ว
ผมมือนี่ก็ บ่รู้กันครับ อันนี้ลูกพยาบาลเนาะครับ บ่าวน้องกรุงเปานี่ลูกพยาบาลครับ
พี่น้องหลายได้ย้อนพี่น้องหลาย บ่ได้ย้อนผลงานนี่ได้ย้อนพี่น้องหลาย
<laughs> ขายครับ เอาละครับ
จักสมัยกระสร้างสอบถึงแล้วกับพี่น้องหลายคือเรา
นะครับ ม้วนๆครับ หลังจากที่ฝนตกเมื่อวานนี้ครับ
บ่ได้จ้างแต่ว่าเปิดแล้ว
เมื่อวานนี้ก็ฝนตกประมาณ เหลือ 3 องศานี่แหละครับ อากาศหนาว สะปั้นนะครับ
นั่งหลาย
เนี่ยมีดมาแล้วเลยเอามีดเลยมีด ตัดลงไปลึกๆมีดเลย
ว่างงานก็มาเอาหักของ ยังไงตำลึงบ่
อย่าดมอย่าดม
ตำลึงเอาไปผสม
อย่าบำรุงกำลัง
ไปดองใส่
เราขาวครับ40 ดีกรีบ้านเรา
เนี่ยคือว่าไว้ขาวมัน
แน่
เอานี่
โอ้ยกินได้แล้วนี่
เฮ้ยน้ำผึ้งมีอยู่น้ำผึ้งเด้อ
นี่นะครับ จักสูตรมาแต่ไสครับ สูตรบ้านน้องกรุงเปาครับ
อันนี้ให้เครดิตอีสานพ่อเจ้าอีสานพ่อเจ้า
นี่แหละครับ
มีน้ำผึ้งกันอย่างน้ำผึ้ง
จักสูตรมาแต่ไสดอกครับ
บ่ได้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 
นี่แหละครับ
บ่าวสกุลครับ
ดอนบ่เจ้าสกลบ่เจ้า
บ่าวสกุล
เพราะมันกินแล้วมันจักสิย่างเป็นคนมาบ่ครับ
พันต้นเดียว พันเล็ก
ผม เนี่ย
ตัด
เอียฮะแอนหมดแล้วครับ
เออ
นี่ครับห้าครับห้าแท้ๆครับ
เนี่ยคือเอา
นี่แหละครับ จักสูตรมาแตะไซครับ นี่นะครับ แต่ได้ยินข่าวว่าบ้านน้องกรุงเปา มีคนเป็นหยัง เป็นร้อยนี่บ้านน้องกรุงเปาทั้งนั้นเลยครับ
ใช่ผู้ใหญ่บ้านครับ
ที่ได้เมียนี่กินหลัก
ผมว่า
ตำลึงอร่อยอยู่ไหม เอาทำ นี่ดี ระวังเด้อได้เมียเด้อ
หนีไปเลยก็
ได้เมียเด้อกินหลากตำลึงอร่อยนะ
กินไปแซ่บที่นี่
เขาละเอาเลยนะ
เกิดกินไปแล้ว จากใหญ่ยาวแต่พวกแข็งนี่เลยเจ้าเอานี่
อย่างเงี้ยโตมาแข็งดิ จบเข้าได้เจ้า
สูตรลูกชายพยาบาลครับ
ดูเขา ดูเขา แถว
ได้แล้ว
นะฮะ
หืม
นะฮะ เพิ่งพูดตัวต้อยตัวต้อย
อ๋อ
อ้าวป้าตัด
ตัด
นี่ว่าขาวมา
นี่ตัด
ไอ้นี่เก็บมีดแล้ว
มีดนี่เก็บพี่แล้วไหม
กองเสียครับกองเสีย
เขียดบักแอครับเสียงตัวน้อยๆครับเสียงดังกว่าหมู่ครับ
มีดมามีดมา
เผลอก็บ่ได้ไปเรียนบาดมือเจ้าของ
จะไปดองหยังเอาไปปลูกกันจะได้กิน
อืม
เอาเนี่ยไปนั่น
เรื่องขวด
แย่งหน่อยนี่คือยังไปกินมัน
เดี๋ยว
ที่น้องเอาไปปลูกปีไก่นี่ก็เกิดได้หลายแต่ว่า
อย่าลำมัด
ยากยากยากชีพ
อย่าอย่า
ลำไป
ไว้
ลำไป
ขายานี่เดียว
ยาฆ่าหญ้าโอ้ยจบแล้วเนาะ
กินใหญ่ๆเนี่ยเอาไว้เด้อ
นี่จะไปปลูก แค่นี้ก็ได้แล้ว
เนี่ยมันอยู่ โอ้ยหลายหลายหลาย
เอามึงถือไม่ได้บ้านเนี่ย เอา
เอาไปก็ไปกองไว้เหยาะทิ่มไว้
เมากันใจว่าได้ยังใจ อยู่ๆก็ยังกันทำ
ถ้ามันไม่กินเหล้ามันก็ไม่โกนดอกมันกินเหล้าแล้วมันโกนตลอด
บอก
งอก
บ้านจะซื้อเปิดห้องกันเลยเดี๋ยวว่าห้องรับ
ยังไม่ได้ซื้อไว้เลย
โอเค
กำลังเริ่มความคิดอยู่เลยนี่
แล้วจะเอาไว้หรอบ่
เหมือนว่าถ้าเป็นเหล้าขาวเพื่อนมาเก็บลังนี่แหละแช่
เดี๋ยวว่านั่นแหละ
กินเหล้าขาวอีกลังหนึ่งไงนี่ไอ้แช่น่ะเอาไปกิน
เอาไปนั่น เอาไปปลูก
มาได้ไหม เฮ้ย
เอาว่าหรอบ่
เอาเมื่อนั้นเลยเอาลงเมื่อนั้นเลย
เรื่องลงข้อนี่
แต่คิดได้ตั้งนานแล้วนะ หัวซาแล้วนะ
นี่ครับ
เอาซักมันดีๆนะครับ
ของดี ของดีไม่ได้ยากจังซี่ล่ะครับ
กุหลาบ ตัดมือเลย
ไปไหนทั้งนั้นนะเอาละ